พลเอกประยุทธ์ได้ชื่อว่าเป็นคนเลือดเย็น ถือว่าเป็นคนหรือเรียกว่าอย่างหนึ่งคืออาชญากรทางสงครามก็ได้ เพราะคนตายเป็นจำนวนมากเป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ถ้าดูตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 119 ผู้ใดกระทำการใดเพื่อให้ราชจักรไทย หรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชจักรตกไปอยู่อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศ หรือเพื่อให้รัฐหรือเพื่อให้เอกราชของรัฐของไทยเนี่ยเสื่อมลง ต้องระวังโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ สุดท้าย พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดำรงตำแหน่งมาถึง7ปี10เดือน27วัน ถ้ารวมในสมัยเป็นหัวหน้าคสช.ด้วยก็8ปี2เดือนพอดีนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านอยู่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนคนไทย ลันแต่สร้างความชิบหายกับบ้านเมือง อยู่ไปก็โคตรเปลืองภาษีนะครับลงพื้นที่ทีก็กลัวตาย ขนตำรวจทหารกว่า 5,000 นายตัดสัญญาณมือถือเพราะกลัวถูกลอบสังหารด้วย TNT หรือสไนเปอร์ ถ้ากลัวมากท่านก็ควรลาออกไปอยู่บ้านรอหนึ่ง ผมอยากจะพาท่านเนี่ยไปเดียวๆนะฮะไปกับผม2คนไปดูหนังกลางแปลงด้วยกันที่กรุงเทพมหานคร แต่ผมเชื่อว่าน้ำหน้าอย่างท่านเนี่ยไม่กล้าไป ท่านขี้ขลาด ท่านมีตาขาวมากกว่าตาดำสังเกตที่ภาพนะฮะตาขาวมากกว่าตาดำ นะครับ ท่านยอมรับเถอะครับว่าท่านแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ อยู่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์ อยู่ไปก็เป็นตัวถ่วง ความเจริญของประเทศชาติและประชาชน ผมอยากให้ท่านปล่อยประเทศไทยประชาชนไทยเสียทีเถอะ อยู่ไปก็หาวิธีฉลาดฉลาดในการหาเงินกำไรมาดูแลประชาชนไม่ได้ แต่ถ้าวิธีการขายชาติหาเงินมาเพื่อพยุงอำนาจของตนเอง ผมเชื่อว่าท่านถนัด ดังนั้น ท่านประธานครับ วันนี้ ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมาพร้อมกับพระนะครับ พระพุทธรูป หรือเรียกว่าพระพุทธเจ้า ปางบิณฑบาต นะครับ ปางบิณฑบาตนะครับ ผมขอในฐานะที่ผมเป็นผู้แทนราษฎร ที่ประชาชนเลือกมา และไม่ได้ซื้อเสียงมาแม้แต่บาทเดียว ผมเชื่อว่าผมขอพูดแทนคนไทยกว่า66ล้านคนอาจจะไม่ถึงแต่โดยส่วนใหญ่จำนวนมากนะครับ ขอบิณฑบาตพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ให้ปลดปล่อย ประเทศไทย ประชาชนไทย ให้ท่านลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่านปลดปล่อยไปเสียทีเถอะครับ เพราะว่า8ปีแล้ว2เดือนแล้ว ท่านอยู่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ผมขอบิณฑบาตครับ ขอบคุณครับท่านประธาน